สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 ที่อาคารประวิตรสุคนธาลหกุลโรงเรียนเทศบาล 1 อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 15 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 45 พรรษา 3 มิถุนายน 2566 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย โดยให้ประสบกนิกรชาวไทยได้รับทราบถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ ผ่านการจัดแสดงนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งสนับสนุนการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ซึ่งยึดหลักการปฏิบัติตามแนวยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา โดยมีศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และคณะทำงานที่ 1-4 รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ สมาชิกโครงการราษฎรอาสารักษาหมู่บ้านตลอดจนนักเรียน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง ภายในงานมีการจัดแสดงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจที่สำคัญ งานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งผลผลิตจากฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจาก 3 จังหวัด 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาและศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานจากศูนย์ศิลปาชีพตลอดจนกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะนำบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3-7 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการ ร่วมชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นพันเอกอุเทนจีนทองหลางเสนาธิการกรมฐานราบที่ 8 เป็นผู้แทนผู้บังคับการกรมฐานราบที่ 8 นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วยเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 โดยได้ร่วมกับส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จำนวน 350 คน โดยมีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนำกำจัดผักตบชวาวัชพืชแหล่งน้ำและสิ่งปฏิกูล พัฒนาคลองระบายน้ำชลดาณริมบึงหนองโคตรอำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่งการพัฒนาแหล่งน้ำห้วยบึงและลำคลอง เพื่อสิ่งแวดล้อมและมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งปัจจุบันมีวัชพืชขึ้นหนาแน่นทำให้เป็นอุปสรรคในการระบายน้ำส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณถนนเส้นทางบ้านกอกและใกล้เคียงทำให้ประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวเดือดร้อนซึ่งการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของหน่วยราชการและประชาชนจิตอาสาในครั้งนี้ มุ่งหวังให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมทำความดี มีจิตอาสาและเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคี สร้างจิตสาธารณะในความเสียสละที่จะร่วมกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน และไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อพัฒนาให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืน ส่วนกรมรบพิเศษที่ 2 ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ จากกองพันรบพิเศษที่ 1 และกองพันรบพิเศษที่ 2 ร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนพิบูลสงเคราะห์ 1 ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปีนี้โดยดำเนินการฉีดล้างบริเวณสนามเด็กเล่นตัดหญ้าบริเวณรอบอาคารเรียนชั้นอนุบาลทำความสะอาดเก็บกวาดขยะใบไม้และตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้เพื่อเป็นการปรับภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่รอบอาคารเรียนแสดงออกถึงความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจของประชาชนกลุ่มจิตอาสารวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรภาครัฐและประชาชนให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะตลอดจนเพื่อเป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 อีกด้วย ขณะที่กองกำลังผาเมืองนะคะได้นำมวลชนร่วมสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ต้นน้ำอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศให้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 309 กองกำลังผาเมืองและชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 3203 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 นำกำลังพลจิตอาสาร่วมกับประชาชนจิตอาสาในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำบริเวณพื้นที่ต้นน้ำบ้านห้วยไส้ตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวเพื่อใช้กักเก็บน้ำให้แก่ประชาชนในพื้นที่ลุ่มมีน้ำอุปโภคบริโภคตลอดจนยังประโยชน์ในการเพาะปลูกพืชตลอดทั้งปีนอกจากนี้ค่ะยังเป็นการพลิกฟื้นผืนป่าให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์คืนความชุ่มชื้นให้ระบบนิเวศให้ประชาชนใช้ประโยชน์อย่างรู้คุณค่าและมีจิตสำนึกร่วมรักษาดูแลทรัพยากรป่าไม้ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะคะยังคงให้ความสำคัญในเรื่องของการฝึกน้องๆทหารใหม่ที่เข้ารับการฝึกมากว่า 3 สัปดาห์ค่ะ พลตรีนรทิพย์ โพยนอกผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 3 ได้ตรวจเยี่ยมการฝึกฐานใหม่หน่วยฝึกฐานใหม่กองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 3 ซึ่งหน่วยนี้นะคะได้เน้นการฝึกการดูแลน้องฐานใหม่มาตรการป้องกันความสูญเสียจากการฝึกทั้งจากเรื่องลมร้อนและโรคระบาดการสนับสนุนฐานใหม่ที่ต้องการสอบเป็นนักเรียนใน10ฐานบกรวมทั้งให้การดูแลทหารใหม่เหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ในขณะที่พันโทสอนณัฐนวลมณีผู้บังคับกองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 3 ได้เดินทางไปเยี่ยมบ้านฐานใหม่ที่มีฐานะยากจนเพื่อที่จะช่วยเหลือสนับสนุนในความเป็นอยู่การซ่อมแซมบ้านให้กับฐานใหม่และมอบสิ่งอุปโภคบริโภคตามความต้องการของครอบครัวในห้วงการฝึกฐานใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 นี้ค่ะ ที่ค่ายลพบุรีราเมศอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 พร้อมคณะตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ของหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ 15 จำนวน 3 หน่วยฝึกโดยได้เน้นย้ำผู้บังคับหน่วยฝึกผู้ฝึกรวมถึงครูทหารใหม่นะคะต้องยึดรูปแบบการฝึกตามระเบียบจากกรมยุทธศึกษาทหารบกและมาตรการควบคุมโรคจากกระทรวงสาธารณสุขต้องดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ในทุกนายเสมือนดูแลคนในครอบครัวครูฝึกก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีรวมถึงเรื่องของสิทธิกำลังพลที่น้องทหารใหม่พึ่งได้ พร้อมทั้งการเข้าสู่การเป็นทหารอาชีพแล้วก็หน่วยฝึกทุกหน่วยต้องช่วยเหลือดูแลความเดือดร้อนของครอบครัวกำลังพลน้องทหารใหม่ที่บ้านมีฐานะยากจนด้วยค่ะ ขณะที่หน่วยทหารในหลายพื้นที่นะคะเปิดกิจกรรม Army Open House ค่ะเปิดบ้านเพื่อต้อนรับนะคะญาติของทหารใหม่อย่างใกล้ชิดนะคะตลอด 3 สัปดาห์กับการเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานหลังเข้าประจำการค่ะ กองพลฐานม้าที่ 2 รักษาพระองค์โดยกองพันฐานม้าที่ 25 กรมฐานม้าที่ 4 รักษาพระองค์ค่ะได้เปิดบ้านต้อนรับญาติทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 พร้อมทั้งพบปะพูดคุยกับญาติฐานใหม่เพื่อที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้ญาติฐานใหม่เกิดความคลายความกังวลนะคะโดยญาติเองก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานไปในแนวทางที่ดีขึ้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจของฐานใหม่ทั้งนี้หน่วยฝึกได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และนโยบายของกองทัพบกอย่างเคร่งครัดค่ะ ขณะที่ด้านมณฑลฐานบกที่ 15 โดยหน่วยฝึกฐานใหม่กองพันมณฑลฐานบกที่ 15 ต้อนรับญาติฐานใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 โดยให้น้องๆฐานใหม่ได้พบญาติเป็นครั้งแรกหลังจากการฝึกเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับฐานใหม่แล้วก็ผ่อนคลายความคิดถึงให้กับญาติน้องทหารใหม่ได้พบปะกันญาติก็สอบถามถึงการดูแลน้องทหารใหม่ตลอดระยะเวลาของการฝึกการกินอยู่หลับนอนนะคะรวมถึงสวัสดิการต่างๆให้ญาติได้รับทราบก็สร้างความเชื่อมั่นค่ะให้กับญาติของทหารใหม่ว่าหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันมณฑลฐานบกที่ 15 จะดูแลน้องๆทหารใหม่เสมือนน้องคนเล็กของครอบครัว ทั้งนี้หน่วยได้ตรวจคัดกรอง ATK นะคะให้กับญาติฐานใหม่พร้อมทั้งได้อำนวยความสะดวกให้กับญาติฐานใหม่เพื่อให้ได้พบปะและก็ร่วมกิจกรรมกันซึ่งได้สร้างความพึงพอใจให้กับญาติฐานใหม่และก็ฐานใหม่เป็นอย่างดีค่ะ พันโทวิทยาสาริยาผู้บังคับกองพันฐานราบที่2กรมฐานราบที่13ค่ะได้ไปพบปะครอบครัวแล้วก็เยี่ยมเยียนฐานใหม่ในกิจกรรมเปิดค่ายพบญาติฐานใหม่ผลัดที่1ประจำปี 2566 ตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อเปิดโอกาสให้ญาติได้พบปะกับทหารใหม่หลังจากเข้ารับการฝึกแล้วก็ได้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของน้องทหารใหม่ได้คลายความวิตกกังวลเป็นห่วงบุตรหลานโดยยังคงคุมเข้มนะคะในมาตรการป้องกันโควิด -19 ในหน่วยฝึกฐานใหม่อย่างเคร่งครัดหลังจากเข้ารับการฝึกฐานใหม่ผ่านมาแล้ว3สัปดาห์นอกจากนั้นหน่วยได้จัดการสาธิตการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าและท่าอาวุธของฐานใหม่เพื่อให้ญาติเองได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพร่างกายต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ ญาติๆก็ต่างนำเอาข้าวของเครื่องใช้จำเป็นนะคะรวมไปถึงอาหารเครื่องดื่มร่วมกันรับประทานกันระหว่างครอบครัวสร้างความสุขตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งโอกาสนี้ผู้บังคับกองพันฐานราบที่2ได้เดินพบปะกับครอบครัวทหารใหม่แล้วก็สอบถามความเป็นอยู่ของน้องๆทหารกองประจำการผลัดที่1ประจำปี 2566 ที่ได้ผ่านการฝึกโดยให้กำลังใจและก็สร้างความเชื่อมั่นอบอุ่นใจแก่ครอบครัวพี่น้องผู้ปกครองทุกคนว่ากองทัพบกจะดูแลน้องๆทหารใหม่เปรียบเสมือนเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบก3สัปดาห์กับการเปลี่ยนแปลงค่ะ พันโทคมศักดิ์พราวศรีผู้บังคับกองพันฐานราบที่3กรมฐานราบที่8ค่ายศรีหราชเดโชชัยจังหวัดขอนแก่นให้การต้อนรับญาติน้องๆฐานใหม่พบปะพูดคุยกับครอบครัวเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นคลายความกังวลและเป็นกำลังใจในการฝึกสำหรับการจัดกิจกรรมเปิดบ้านฐานใหม่หรือว่า Open House ของฐานใหม่ผลัดที่1ประจำปี 2566 เป็นการจัดกิจกรรมค่ะเพื่อให้ญาติฐานใหม่ได้ทราบถึงความเป็นอยู่ระเบียบการปฏิบัติประจำวันแล้วก็การฝึกของกำลังพลในกองทัพบกก็จะต้องสอดคล้องกับภารกิจที่ได้รับมอบโดยผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการจากการฝึกก็คือกำลังพลเองมีความรู้และประสบการณ์ในหลักนิยมหลักยุทธวิธีเทคนิคการปฏิบัติการรบให้มีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจส่วนระยะเวลาของการฝึกฐานใหม่จำนวน6สัปดาห์และการฝึกเฉพาะหน้าที่ทหารใหม่จำนวน3สัปดาห์รวม9สัปดาห์ ส่วนที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมฐานปืนใหญ่ที่
ก็เป็นอาชีพที่มั่นคงครับ
21 ค่ายพระศรีพนมมาศตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็ เราอยากสอบเป็นนักเรียนใน10ครับ เท่ดีครับ
จัดกิจกรรม Open House เปิดโอกาสให้พ่อแม่ญาติพี่น้องและครอบครัวได้พบปะฐานใหม่ผลัดที่
สวัสดิการมันดีก็เลย
1 ประจำปี 2566 หลังเข้าประจำการเพื่อที่จะฝึกระเบียบวินัยในหน่วยเป็นเวลานานกว่า 3 สัปดาห์เจอหน้ากันน้องๆก็ต่างก้มกราบเท้าคุณแม่ค่ะแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารพร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะทางนี้บรรดาญาติพี่น้องต่างเห็นความเปลี่ยนแปลงของทหารใหม่ที่มีความเป็นระเบียบวินัยมีความแข็งแรงแล้วก็ภาคภูมิใจกับการรับหน้าที่เป็นรั้วของชาติกิจกรรม Open House ครั้งนี้ค่ะยังเปิดโอกาสให้ญาติทหารใหม่ได้พูดคุยกับผู้บังคับบัญชาเกี่ยวกับการฝึกสิทธิประโยชน์ต่างๆตลอดจนสภาพความเป็นอยู่เพื่อคลายความวิตกกังวลใจ ตลอดจนมีความเชื่อมั่นว่าหน่วยทหารให้การดูแลทหารใหม่เป็นอย่างดีเพราะเปรียบเสมือนน้องคนเล็กของครอบครัวค่ะ ช่วงนี้นะคะไปติดตามสกู๊ปพิเศษค่ะสะท้อนความในใจของน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ที่สมัครเข้ามารับใช้ชาติโดยมีจุดหมายนะคะได้ประโยชน์ที่หลากหลายในช่วงเป็นทหารกองประจำการแล้วอาจจะมีการต่อยอดในการเข้ารับราชการต่อไปติดตามได้ในกองทัพบกให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นทหาร
มันเป็นอาชีพที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงครับ
ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็เราอยากสอบเป็นนักเรียนนายสิบครับ เท่ดีครับ
สวัสดิการมันดีก็เลยก็สมัครไปด้วยเลยครับ เพราะว่าเป็นทหารมันก็ได้หลายอย่างเหมือนกันครับ ได้มีวินัยด้วย จะได้มีวินัยในตัวเองด้วยครับ
นี่เลยครับ จุดเริ่มต้นของผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาอยู่ในจุดนี้ รู้ตัวอีกทีก็สมัครมาเป็นทหารแล้ว เป็นทหารเนี่ยก็ได้ทำอะไรหลายอย่างดีนะ บางอย่างไม่คิดว่าจะได้ทำด้วยซ้ำปกติอยู่บ้านก็มีแต่กินกับนอนทั้งวัน แต่พอมาอยู่เนี่ย ฟิตเปรี๊ยะเลย ไหนจะต้องตื่นมาวิ่งตอนเช้า เข้าฟิตเนสออกกำลังกายซิทอัพแต่ละทีทำนู่นทำนี่แต่ละที เฮ้ยถ้ากล้ามไม่ขึ้นเนี่ยให้มันรู้ไปเลย เนี่ยเพิ่งรู้ว่าการเป็นทหารนอกจากจะมีเงินเดือนไว้เลี้ยงดูครอบครัว มีสวัสดิการการรักษาพยาบาล เจ็บป่วยก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้ว ยังมีการส่งเสริมการศึกษานอกระบบให้เรียนต่อ แถมยังมีการฝึกวิชาชีพ ให้มีวิชาติดตัวก่อนปลดทหารอีกด้วย ครบเซตเลย อย่างค่ายที่เรามาอยู่เนี่ยเขามีโครงการทหารพันธุ์ดี มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง มีทั้งเอาขวดพลาสติกมาแปรรูปเป็นไม้กวาด คนที่สอนเนี่ยก็จ่าในกองร้อยนี่แหละ ยังมีการทำไข่เค็มอีกนะ ไข่เค็มใบเตย สูตรเฉพาะของโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายเรา ส่งต่อสูตรมาผลัดต่อผลัด จากผลัดพี่สู่ผลัดน้อง ปลดไปแล้วเนี่ยมีวุฒิการศึกษาสูงขึ้นไม่พอ ยังมีวิชาชีพติดตัวต่อยอดไปอีก โห โคตรจ้าบเลย ในระหว่างเป็นทหาร สนใจเรียนต่อเป็นนักเรียนนายสิบเพื่อความมั่นคง เขาก็มีโควต้าให้ หรือถ้าปลดไปแล้วไม่รู้จะทำงานอะไร ก็ยังมีงานรองรับจากเครือ CP หลายอัตราทั่วประเทศ รายได้ก็มั่นคง เลือกที่ทำงานใกล้บ้านเราก็ได้ สมัครรับราชการทหารผ่านทางออนไลน์ หรือจะสมัครด้วยตนเองได้ที่สำนักงานสัสดีจังหวัด หรือสำนักงานสัสดีอำเภอ สมัครเลย
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 นะคะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มในเวลากลางคืนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะเบื้องต้นก็ประสานหน่วยกู้ภัยค่ะนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2101 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ขณะเดินทางในการปฏิบัติหน้าที่ในเวลากลางคืนนะคะในพื้นที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยได้พบประชาชนประสบอุบัติเหตุค่ะจึงเร่งเข้าไปช่วยเหลือนายขยายจันอักษรอายุ 53 ปีเป็นชาวบ้านบ้านห้วยน้ำผัดหมู่ที่ 6 ตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วซึ่งประสบอุบัติเหตุทางถนนรถจักรยานยนต์ล้มได้รับบาดเจ็บจึงรีบช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ประสานทีมกู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านอย่างปลอดภัยหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะก็ได้รับการขอบคุณและชื่นชมจากประชาชนนะคะที่ร่วมให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็ต่างขอบคุณกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ในการปฏิบัติงานของหน่วยในทุกมิติสร้างสังคมแห่งการให้เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 นะคะได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจครอบครัวของกำลังพลที่มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุกพลภาพค่ะ พันเอกพานุวัฒน์สุขชเดชผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 49 พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ 49 และผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4909 เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจครอบครัวของกำลังพลที่มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษคือเด็กหญิงภาพิมลทองประยูนบุตรของอาสาสมัครทหารพรานบวรทองประยูนสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4909 อยู่ที่บ้านเลขที่ 62/4 ตำบลรือสอออกอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสโดยได้สอบถามความเป็นอยู่ให้กำลังใจครอบครัวพร้อมยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคพร้อมทุนยังชีพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นนะคะเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 23 หมู่ 2 ตำบลกาหลง อำเภอศรีสาคร เยี่ยมเยียนให้กำลังใจนางสาวสายทิพย์สังทองคู่สมรสของอาสาสมัครทหารพรานณัฐพลงามขำสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4901 ที่ทุกพลภาพพร้อมทั้งยังได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและทุนยังชีพเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจไม่ทอดทิ้งกันตามนโยบายกองทัพบก ทหารพราน 44 นะคะได้พบปะพูดคุยพัฒนาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆภายในชุมชนค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 14 จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจเข้าพบปะพูดคุยพัฒนาสัมพันธ์กับผู้นำศาสนาและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆในอำเภอสายบุรีอำเภอกระเพาะอำเภอทุ่งยางแดงและอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเพื่อที่จะสอบถามความเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตรวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆภายในชุมชนเพื่อที่จะเข้าถึงความต้องการในการพัฒนาความเป็นอยู่ในด้านต่างๆของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภายใต้ความห่วงใยใส่ใจพี่น้องประชาชนภายในชุมชน วันนี้ในอดีต 5 มิถุนายนมาร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน VR Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต 5 มิถุนายน 2392 พระเจ้าเฟเดริกที่ 7 แห่งเดนมาร์กทรงลงพระประมาภิไธยในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นจุดเริ่มต้นของระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญและจัดตั้งริกสตาร์กรัฐสภาระบบสองสภาซึ่งประกอบด้วยแลนสติงและฟรอเกติง วันนี้ในอดีต 5 มิถุนายน 2460 ในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมกิจการรถไฟทั้งสองกรมคือกรมรถไฟสายเหนือและกรมรถไฟสายใต้เป็นกรมเดียวกันเรียกว่ากรมรถไฟหลวงโดยทรงพิจารณาเห็นว่ากิจการของกรมรถไฟทั้งสองกรมนั้นเดิมมีการบริหารที่แยกส่วนกันส่งผลให้เกิดความไม่สะดวกในการบังคับบัญชาและบริหารงานอีกทั้งเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไปจำนวนมากและแต่งตั้งให้นายพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเป็นผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงพระองค์แรกซึ่งพระองค์ได้ทรงนำวิชาการสมัยใหม่เข้ามาใช้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่กิจการรถไฟอย่างมากจนได้รับการขนานพระนามว่าพระบิดาแห่งกิจการรถไฟสมัยใหม่ วันนี้ในอดีต 5 มิถุนายน 2489 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ขณะดำรงพระราชอิสริยยศเป็นพระราชอนุชาทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการทำนาที่อำเภอบางเขนและทอดพระเนตรกิจการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งยังได้ทรงหว่านข้าวด้วยพระองค์เองในแปลงนานับเป็นภาพความทรงจำถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานความห่วงใยต่ออาชีพชาวนาไทยและทรงเล็งเห็นความสำคัญของข้าวไทยดังนั้นเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2552 ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติรวมถึงคณะรัฐมนตรีจึงได้ให้ความเห็นชอบในการกำหนดให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ VR Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ